ไอ้เชี่ยมันมาตอนไหนวะ แม่งโคตรรัวเลยอะไรนั่นอะ รัวปะเชื่ออะไรปะ โอ้จกยาอีกแล้ว โอ้โหจกยาจะเยอะ โอ้โหจะเยอะไม่ตาย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมจะรูดดูเลยอ่ะเอาเพื่อน
โอ้โห โลแตกอ่ะ
หนึ่งหนึ่งดิเมื่อกี้แนะนำไม่ใช่เหรอตัวที่ผมยิงตอนแรกอะ
เยอะโดนชุดเดียวนะบอกไปเลยเนี่ยของจริงเลยอ่ะ ปาตากาด้วยบอกให้
ง่วงหรือไงครับ
เอ้า ตอนนี้เหมือนก็เหมือนผมแหละยอมปุ๊บคือไปเลยพี่โคตรรักคือยอมหมด
สะใจวัยรุ่น
เหมือนมีไอ้นั่น
ไป เป็นไร โดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปแน่
ดูเสร็จแล้วก็ถอยดู
เยอะกว่านี้มี
เอาเลยครับเอาเลยครับคู่นี้ครับผสมดูครับดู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  ไปเยอะไปเยอะปาดมา โดนปาดมุมนี้
นี่นะของจริง
ดูดิ
โหแพ้พี่ชาย
เยอะเปิดอมตะว่ะ
เออจริงจริง
แพ้แล้วว่าพี่ชาย
แต่ยังชอบสร้างมาตักเว้ย
เอาเป็นไอไม้พี่
โอ้กดไปเยอะเลยแสดงว่าแกยิงสวนทุกเม็ดเนี่ย
เล่นไอ
ผมไม่มีอะ
มุมพอดี
สกาอะไรมาพี่ มาเหมือนเดิม5 ตัว แก้พี่รับแก้รับแก้
ไปไป
มันยิงกับใครอยู่
เออ